ครับ พบกับผมนะครับวันนี้ส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาอยู่บ้านอาจารย์นะครับ อาจารย์หกสี่ศูนย์นะครับ ลุงแดงครับบ้านลุงแดง นี่ครับ รถไถฟอร์ดนะครับ หกหกสี่ศูนย์กันหน้าคารารูนะครับ นี่ครับ รถสภาพยังสวยจัดเลยนะครับ แต่มีซีลรั่วนิดนึงนะครับ เป็นธรรมดาของรถใช้งานหนักนะครับ ของแกดันทุกวันนะครับ นี่ครับหกสี่ศูนย์ เป็นปีฟอร์ดนะครับยังเป็นปีฟอร์ดอยู่ ครับมีการหน้าคาราลูฮานอตนะครับ วันนี้ก็มาเอาลูกปืนมาซื้อลูกปืนผ่านใหม่ครับ นี่ครับเป็นเกียร์กลางนะครับ นี่ครับผม อันหน้าคาราลูนะครับ ปั๊มกลม กองใหญ่ครับหกสี่ศูนย์จะเป็นกองใหญ่นะครับ นะครับ ป่านหลังก็เป็นป่านของเคยเองหลีนะครับ ป่านเจ็ดนะครับ นี่ครับ บ้านนี้อุปกรณ์เยอะนะครับ นี่เป็นป่านของ ซี เอ็ม ที กำลังจะถอดเปลี่ยนใบป่านใหม่นะครับ อันนู้นเป็นป่านสาม พี ที นะครับ อันนี้ก็ใส่หกสี่ศูนย์นะครับป่านอันนี้ อันนี้เป็นนางสามของ ตาช้างนะครับ ใส่ เอ็ม เก้าห้า ครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ อันนี้เป็น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ มีคู่กันหกสี่ศูนย์กับ เอ็ม เก้าห้า ครับ นี่ครับลุงแดงครับ
ไม่ใช่เสื้อมึงอ่ะ
จูนนะครับ
ลบละ
เราออกจากกันนะเขา
ตอนนี้ เปิดได้ตลอดไปเลย
เดี๋ยวเอาออก
นี่ครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ รถใหม่ครับรถใหม่
หมายป้ายแดง
ครับรถใหม่อะไรก็ดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกมา บอกแก
ก็เยอะเลย
มันจะออกไม่ออกครับ
อ๋อนี่ต้องเพลงลี่ของเต้นี่
อ่า
อืมบ่ได้ นี่มันของแต่ละ
อันนี้มันก็ปรินกันแหละมัน
ไม่เอา ไม่เอากดตัด เราตัด
เดี๋ยวครับลูกปืนใหม่ครับ จะเอาไปปลุกเกงหลีนะครับ หางสาม
ไม่เอา
ตัด
พาไปตัดนะครับ
ไม่ตัดเลย
เดี๋ยวตัดให้ เกี่ยวมันเข้า
นี่ครับเคมีโอสี่ศูนย์กับ เอ็ม เก้าห้า นะครับ สองคัน สภาพก็ยังสวยมากครับโอสี่ศูนย์ ถูกใจเลย ครับ
ไม่ล้างให้ดูให้ล้าง
ตอนนี้ผมอยู่อำเภอท่าศาลานะครับ
มันเยอะอยู่เลย
จังหวัดนครนะครับศรีธรรมราช โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ฟอร์ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวต้องไปทำลูกปืนป่านนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ